สวัสดีค่ะ Ning Storytelling นะคะ วันนี้จะมาเราเล่าเรื่องราวให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับ Market Power นะคะ เกี่ยวกับเรื่องอำนาจต่อรองทางธุรกิจนะคะ หรือว่าวงเล็บ เสียงดังก็ปังกว่านั่นเองนะคะ สถานการณ์ทางการตลาดตอนนี้นะคะ ก็มีเทคโนโลยีแล้วก็แพลตฟอร์ม Business หรือว่าออนไลน์ หรือว่าเทคโนโลยีทางการเงินหลายๆอย่างนะคะ เข้ามามีบทบาททำให้เทรนด์ทางการตลาดหรือว่าวิธีการทำธุรกิจเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ เป็นทั้ง เป็นทั้ง เอ่อ เขาเรียกว่าความเสี่ยงและโอกาสอยู่ในตัวนะคะ เป็นความเสี่ยงสำหรับธุรกิจยักษ์ใหญ่เนาะ สำหรับธุรกิจที่โตแล้วนะคะ แต่ก็เป็นในขณะเดียวกันก็เป็น เป็นวิกฤตนะคะ สำหรับ เอ่อ ธุรกิจรายเล็ก รายเล็กนะคะ หรือว่าคนที่จะเริ่มเข้ามาเป็นผู้ประกอบการใหม่เนี่ย หรือว่าตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยยังไม่เคยเริ่มมีธุรกิจของตัวเองเนี่ย ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบนะคะ สำหรับยุคนี้สามารถใช้เทคโนโลยีเนี่ยเป็นประโยชน์ในการที่จะเข้ามาเป็นผู้ประกอบการได้โดยที่ยังไม่ต้องมีสินค้าหรือบริการใดๆนะคะ เพราะว่ามีแพลตฟอร์มในการอำนวยความสะดวกในการไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้อย่าง YouTube Facebook นะคะ จะเห็นว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้ดีไซน์ขึ้นมา เอ่อตอบโจทย์วิธีการทำงาน แล้วก็ในขณะเดียวกันก็สนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มเองได้นะคะ แม้ว่า รายได้จากแพลตฟอร์มพวกนี้จะมาจากค่าโฆษณาหรือค่าสปอนเซอร์หรือว่าส่วนแบ่งทางการตลาดจากจากการที่มีผู้ประกอบการรายใหญ่นะคะ มาซื้อโฆษณาก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่ามันก็ก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่สร้างโอกาสให้จากคนที่เริ่มต้นจากการไม่มีอะไรเลยได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าจะให้แนะนำนะคะสำหรับคนที่ไม่มีธุรกิจหรือว่าอยากจะเริ่มเข้ามาเป็นผู้ประกอบการใหม่เนี่ยแนะนำว่าให้เริ่มที่ทำตลาดก่อนเลยเนาะ ออกมาสร้างตัวตนเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรให้มียอดผู้ติดตาม แล้วก็ พอมียอดผู้ติดตามแล้วอยากจะอยากจะหารายได้จากการรับสปอนเซอร์หรือว่าขายของหรือว่าจะจะมีรายได้จากค่าตอบแทนจาก แพลตฟอร์มนะคะ ก็แล้วแต่หรือว่า แม้กระทั่งว่าการเอาเอา โอกาสทางเอาเอาตัวจากที่ความสามารถที่มาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยไปต่อยอดทางธุรกิจอื่นๆนะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ที่ดีแล้วก็เป็นข้อได้เปรียบสำหรับคนที่ทุนน้อยเนาะหรือว่าเป็นคนตัวเล็ก แต่แต่ว่าต้องการที่จะแบบ ประสบความสำเร็จในทางธุรกิจนะคะ หัวข้อของวันนี้นี่มันมาจริงๆก็ไม่ได้มาเพื่อตอบโจทย์ธุรกิจรายเล็กหรือผู้ประกอบการใหม่ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเออนิ้งเองอ่ะก็ทำ marketing นะคะให้กับโดยเฉพาะจริงๆรับรับทุกทุกขนาดธุรกิจนะคะ เราไม่ไม่ได้สนใจว่าธุรกิจเนี่ยจะเป็นธุรกิจแบบสำหรับผู้ประกอบการใหม่หรือว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หรือว่าผู้ประกอบการขนาดกลางหรือว่าเอ่อบริษัทแบรนด์ใหญ่ๆ จริงๆเรามองว่าการที่การที่เอ่อ เขามีคนเข้ามาทำธุรกิจหรือว่ามีผู้ประกอบการหลายรายแล้วเราช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยมันเป็นมันเป็นสังคมที่ช่วยทำให้เศรษฐกิจและประเทศชาติเติบโตนะคะ ทุกคนต่างเข้ามาแข่งขันในการที่จะ service บริการลูกค้าหรือรับใช้ลูกค้านะคะ ต่างคนต่างแย่งที่จะที่จะแบบว่าทำให้คุณภาพหรือว่าประสบการณ์ของลูกค้าในการใช้บริการสินค้าหรือให้บริการลูกค้าเนี่ยดีขึ้นตอบโจทย์ให้ชีวิตของลูกค้าสะดวกสบายขึ้นหรือว่าแก้ปัญหาหรือขจัดความทุกข์บางอย่างให้กับลูกค้าบนโลกใบนี้นั่นเองนะคะ ประเด็นที่นิ้งสนับสนุนก็คือสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยมาทำธุรกิจเพราะว่าธุรกิจมันเป็นอะไรที่ impact แล้วก็ช่วยสร้างชาติช่วยสร้างประเทศแล้วก็ให้ให้แบบสังคมมันเติบโตซึ่งมันมันดีกว่า การการทำงานในภาครัฐนะคะแต่นี้ก็คือว่าเอ่อประเด็นของหัวข้อวันนี้เนี่ยจะพูดกันในเรื่องของ Market Power หรือว่าอำนาจต่อรองทางธุรกิจนะคะเราจะเห็นว่าธุรกิจรายใหญ่หรือผู้เล่นรายใหญ่นะคะ ซึ่งมีทุนเยอะเนี่ยก็ก็แน่นอนว่าสำหรับคนที่มีทุนเยอะก็ก็มีเงินนะคะในการที่จะไปจ้างบริษัทโฆษณาหรือเอเจนซี่ยักษ์ใหญ่แบรนด์ดังๆหรือว่านักกลยุทธ์ใดๆก็ตามนักกฎหมายก็ดีผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆด้านบัญชีการเงินอะไรนะคะมาเป็นที่ปรึกษาเพื่อที่จะเอ่อทำให้ธุรกิจของตัวเองเนี่ยดีขึ้นทั้งในแง่ของโครงสร้างแง่ของกลยุทธ์หรือว่าแง่ของการตลาดเองนะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องของคนที่มีกำลังจ่ายก็สามารถซื้อที่ปรึกษาหรือว่าซื้อความเชี่ยวชาญของเอเจนซี่หรือว่า marketing เนี่ยมาทำการตลาดได้อย่างสบายๆนะคะแต่อันนั้นก็ก็คือจะไม่ขอพูดถึงเนาะเพราะว่าธุรกิจเอ่อสไตล์ที่มีเป็นเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ก็มีสไตล์การธุรกิจทำธุรกิจหรือว่ากลยุทธ์ในการทำการการตลาดเนี่ยแตกต่างไปจากธุรกิจรายเล็กนะคะธุรกิจรายเล็กเนี่ยมีกลยุทธ์ทางการตลาดคือใช้พลังของเทคโนโลยีนะคะมาเอ่อช่วยในการทำธุรกิจแต่สำหรับธุรกิจรายใหญ่เนี่ยมันจะใช้พลังของเทคโนโลยีเนี่ยมามาทำเหมือนเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ได้แต่ว่าเขาก็จะเน้นพวกเรื่องของการรักษาแบรนด์นะคะหรือว่าการ การการมองในเรื่องของ ภาพลักษณ์ระยะยาวมากกว่านะคะ เพราะเขามองว่าตลาดเรื่องของเทคโนโลยีทางการตลาดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่แต่สิ่งที่จะทำให้ธุรกิจเขายั่งยืนได้นะคะ ก็เป็นเรื่องของ branding เนาะ หลายธุรกิจนะคะที่มีกำลังในการขยายตลาดเนี่ยก็จะตั้งเป็น target ทุกปีว่าทุกทุกปีเนี่ยจะต้องมีการขยายธุรกิจเพื่อเพิ่มอำนาจในการต่อรองนะคะ จะต้องมี growth target นะคะว่าจะขยายไปกี่สาขา หนึ่งหมื่น สาขา หรือว่าใช้ทุนของใครขยายเป็นแฟรนไชส์ไหม หรือว่ารูปแบบการขยายเนี่ยก็จะขยายออกไปให้ให้มีมีสาขาหรือว่าการบริการลูกค้าเนี่ยที่ที่เพิ่ม center มากขึ้นนะคะ ดังนั้นการขยายออกไปเนี่ยก็จะทำให้ธุรกิจเหล่านี้นะเกิดเกิดอำนาจในการเจรจาต่อรองนะคะ เกิด power หรือว่า ยิ่งยิ่งถ้ามีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็นำตัวธุรกิจเนี่ยแล้วก็มูลค่าธุรกิจเนี่ยนำเข้าไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์นะคะ ซึ่งก็จะทำให้ตัว ธุรกิจเนี่ยมี power แล้วก็มีโปรไฟล์ที่ดี โดยที่มีการใช้เงินของประชาชนด้วยนั่นเองนะคะ ก็มันมันถือว่าเป็นเป็นการขยายขยายธุรกิจที่เป็นเป้าหมายของของหลายๆคนนะคะ ที่อยากนำธุรกิจเนี่ยเข้าไป ซื้อค่ะให้ประชาชนเนี่ย มีสิทธิ์เข้ามาซื้อหุ้นหรือถือหุ้นมีส่วนเป็นเจ้าของได้ในตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่นำเข้าตลาดหลักทรัพย์ในทันทีนะคะ อาจจะใช้กลยุทธ์ในการ synergy นะคะ หรือว่าการรวมพลังนะคะกับ กับธุรกิจอื่นที่เป็นเป็นลักษณะธุรกิจเดียวกันนะคะ เช่นล่าสุดเนี่ยที่เพิ่งควบรวมเสร็จนะคะ ก็คือ ธนาคารทหารไทยนะคะ กับธนาคารธนชาตนะคะ ก็กลายเป็น ที ที บี นะคะ สองธนาคารนี้ควบเป็นลักษณะธุรกิจเดียวกัน ก็คือธุรกิจการเงินและธนาคารนะคะ คือให้บริให้บริการทางการเงินและธนาคารเมื่อนำสองธุรกิจเนี่ยที่ต่างฝ่ายต่าง มีมูลค่านะคะทางธุรกิจเหมือนกันมาควบรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยก็ทำให้ power หรืออำนาจทางธุรกิจหรืออำนาจในการต่อรองเนี่ย มีมีมากขึ้นมีกำลังมากขึ้นนะคะจากจากที่แบบอำนาจอำนาจน้อยนะคะ power market power เนี่ยน้อยพอพอมาควบรวมกับกลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเองนะคะหรือแม้กระทั่งกลยุทธ์ที่จะทำให้ธุรกิจแข็งแกร่งขึ้นก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการ take over นะคะอ่าอ๋อนี้ก็น่าสนใจดีเหมือนกันการ take over ก็คือว่า อาจจะมีธุรกิจอยู่แล้วนะคะที่อาจจะเป็น เอส เอ็ม อี หรือธุรกิจขนาดเล็กนะคะแต่ว่าขาดความเชี่ยวชาญบางอย่างหรือว่าต้องการต้องการเสริมพลังบางอย่างในสิ่งที่ตัวเองขาดหรือต้องการขยายตลาดหรือว่าขายฐาน ขายฐานอะไร บางอย่างของลูกค้านะคะแล้วก็ต้องต้องการที่จะได้ partner หรือว่าคนทำธุรกิจ ในลักษณะที่ ที่มาเสริมกำลังกัน แล้วก็ทำสร้างความเติบโตให้กันนะคะ อย่างเช่น อย่างเช่นธุรกิจของบริษัท A นะคะ เป็น เป็นธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ เดิมเนี่ยก็ ก็ ก็คือทำสื่อแล้วก็เคยมีฐานลูกค้าเกี่ยวกับสื่อเนี่ยมาพอสมควรนะคะ แต่อยากจะปรับสไตล์การทำธุรกิจให้ตอบโจทย์กับตลาดนะคะ แล้วก็คือไปเจอ partner ทางธุรกิจที่ทำธุรกิจสื่อออนไลน์นะคะ ที่ไม่ได้ทำธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ อย่างเช่น ธุรกิจ B เนี่ยเป็นเน้นเรื่องเป็น เป็น เป็นทำเป็นเอเจนซี่เป็น marketing ถ้าเกิดสองบริษัทเนี้ยเขาดีลกันได้นะคะ เจรจาทางธุรกิจแล้วตกลงควบรวมบริษัทเนี่ย แล้วก็เป็นบริษัทหนึ่งเดียวสอง partner มาช่วยกันทำงาน ก็คือการเอาฐานของลูกค้าของสองธุรกิจมารวมกัน แล้วก็เกิดเป็นธุรกิจใหม่ขึ้นนะคะ ก็เรียกว่าการควบรวมทางธุรกิจนะคะ ทำให้ขนาดของบริษัทเนี่ยจากเดิมก็เป็น เป็น เอส เอ็ม อี นะคะ ก็อาจจะเป็นธุรกิจขนาดกลางเนาะ จากการรวมกลุ่มของธุรกิจดังกล่าวนะคะ หรืออาจจะถ้าเป็นกรณีของธุรกิจยักษ์ใหญ่ใหญ่อยู่แล้วนะคะ เช่นปตท.เนี่ยก็คือว่าเป็นรายใหญ่ที่ที่เขามองว่าพอมันเป็นรายใหญ่เนี่ยมันมีข้อเสียคือเกิด เกิดความไม่คล่องตัวในการบริหารนะคะ เพราะว่ากว่าจะตัดสินใจเนี่ยมีผู้บริหาร center เดียวมีบอร์ดเนี่ยชุดเดียวนะคะ ก็ทำให้การตัดสินใจเป็นเรื่องที่ยากลำบากแล้วกลายเป็นว่า ช้าแล้วก็ทำให้เกิดกำไรน้อยก็เกิดเรื่องของการ spin off ของโปรเจกต์นะคะ ก็อย่างเช่น spin off ปตท.เนี่ย spin off ออกมาเป็น โอ อาร์ นะคะ ก็ ก็มีการ ไอ พี โอ เสนอขายให้กับประชาชนนะคะ ระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าเกิดทำให้เกิดการคล่องตัวในการบริหาร แล้วก็มีบอร์ดอีกชุดหนึ่ง มีคณะกรรมการบริหารอีกชุดหนึ่ง แล้วก็มี ซี อี โอ ใหม่อีกต่างหาก นอกจากปตท.เดิมนะคะ ก็ถือว่า โอ อาร์ ก็เป็น เป็นธุรกิจที่เติบโต แล้วก็เป็น เป็น เป็น เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในเศรษฐกิจนะคะ ก็คือว่าเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจและกลยุทธ์ทาง ทางการทำการตลาดการบริหารอย่างหนึ่งนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าการที่จะควบรวมหรือว่าการขยายสาขาหรือแม้กระทั่งการใช้กลยุทธ์ทางธุรกิจแบบ spin off เนี่ยมันก็ย่อมก็ก่อให้เกิด อำนาจต่อรองทางธุรกิจได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่าง โอ อาร์ เนี่ย spin off ออกมาจากปตท.เนี่ยกลายเป็นเรื่องดี เพราะว่าทำให้มีความคล่องตัวในการตัดสินใจสูง แล้วก็ สามารถที่จะเอาตัวธุรกิจเนี่ยไป synergy กับธุรกิจสตาร์ทอัพใหม่ๆ อย่างเช่นโอกระจูอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าธุรกิจน้องใหม่หลายๆเจ้าที่เป็นสตาร์ทอัพที่ที่ทำธุรกิจขึ้นมาแล้วก็มาเสนอขายให้กับ โอ อาร์ แล้ว โอ อาร์ ก็ ก็คือซื้อธุรกิจของ ของสตาร์ทอัพเหล่านี้นะคะ ก็นับ นับว่าเป็น เป็น เป็นวิธีการบริหารที่ ที่ทำให้อำนาจต่อรองทางการตลาดหรืออำนาจต่อรองทาง ทางธุรกิจเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ศาสตร์ในเรื่องของของการควบรวมหรือว่าการการแยกธุรกิจเนี่ยจึงเป็นเรื่องของเรื่องของวิธีคิดเกี่ยวกับว่าไม่ว่าจะควบรวมหรือว่าแยกเนี่ยอันไหนมันก่อให้เกิดอำนาจในการต่อรองมากกว่ากันนะคะ บางทีการแยกออกมาเนี่ยการ spin off project เนี่ยอาจจะนำไป collab หรือว่าไปซื้อธุรกิจใหม่เนี่ยก็คล่องตัวกว่า เพราะว่าผู้บริหารยุคใหม่หรือผู้บริหารชุดใหม่เนี่ยอาจจะมีวิสัยทัศน์และมีการตัดสินใจแบบคนรุ่นใหม่มากกว่ามากกว่าผู้บริหารชุดเดิมที่เป็นที่เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของธุรกิจหลัก อย่างเช่นปตทเนี่ยคนบริหารก็อาจจะเป็นตัวแทนจากผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มามาจากสายอำนาจรัฐนะคะ ที่ท่านอาจจะมีความอาวุโส แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจคนรุ่นใหม่ แต่ว่า โอ อาร์ ก็จะชุดผู้บริหารก็จะเป็นชุดที่มี ให้ให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาเป็นผู้บริหารมาเป็นบอร์ดมากกว่าปตทหลักนะคะ ซึ่งซึ่งก็คือจะตัดสินใจแบบวัยรุ่น แล้วก็เข้าใจเข้าใจเทรนด์ทางธุรกิจมากกว่านะคะ อันนี้ก็คือคือขึ้นอยู่ว่ากลยุทธ์นะคะ ว่าจะให้จะให้เอ่อ บี โอ ดี นะคะ หรือบอร์ดเนี่ยตัดสินใจเนี่ยเป็นเป็นคนกลุ่มไหนนะคะ ในการบริหารธุรกิจเนาะ ยังไงก็ถ้าเกิดเป็นประโยชน์นะคะ ก็ก็อยากจะเดี๋ยวจะหาคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ก็สำหรับ Ning Storytelling วันนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอำนาจต่อรองทางธุรกิจนะคะ ก็อยากจะสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าเอ่อบางทีมันเป็นเรื่องของกลยุทธ์ทางการการทำธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดไหนเนี่ยก็สามารถปรับหรือว่าวางกลยุทธ์นะคะ ให้ตัวเองอ่ะมีอำนาจต่อรองทางการตลาดได้ ไม่ว่าจะเป็นนำธุรกิจของตัวเองไปรวมกับธุรกิจอื่น หรือซื้อกิจการคนอื่น หรือว่าใช้กลยุทธ์แบบว่า spin off นะคะ แยกออกมาจากธุรกิจแม่ แล้วก็ให้ธุรกิจแม่เนี่ยถือหุ้น หรือว่าธุรกิจ holding นะคะ หรือว่ามันมันมีมันมีโครงสร้างทางธุรกิจที่หลากหลายนะคะ แต่แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเป็นเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจหรือว่าเสริมพลังให้กับการทำธุรกิจนั่นเองนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในธุรกิจแล้วก็ช่วยประเทศชาตินะคะ <laughs> สร้างสร้างความเติบโตให้เศรษฐกิจไทยแล้วก็เศรษฐกิจโลกต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ